มีนักเตะไทยเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในเหตุการณ์ตะลุมบอล บอกได้เลยว่าคือโจนาธานเข็มดี กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety คุยแต่บอล ก่อนจะรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ สำหรับข่าวกีฬาฟุตบอลในวันนี้คงจะเป็นข่าวสารอันอื่นเลยไม่ได้ นอกจากเกมเดือด ข่าวล่ามาแรงในวงการฟุตบอลขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นข่าวฟุตบอลซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศไทยพบกับอินโดนีเซียเมื่อคืนนี้ค่ะ จบลงด้วยผลอินโดนีเซียเอาชนะไทยด้วยสกอร์ 5-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ทั้งสองฝ่ายเล่นกันหนักมาก มีจังหวะปะทะใบแดงปลิวว่อน โดยไทยจบเกมเหลือ 7 คนจากใบแดง 3 และเจ็บอีก 1 ในขณะที่อินโดนีเซียเหลือ 10 คน ในส่วนของด้านนอกสนามนั้นก็เดือดไม่แพ้กันค่ะ มีวางมวยจนสตาฟโดนใบแดงไปเช่นเดียวกัน ก้าวข้ามอาเซียนไม่ต้องพูดถึง ก้าวข้ามอารมณ์ตัวเองยังไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำของทีมชาติไทย ใครที่จะดูนัดชิงฟุตบอลชายซีเกมส์ปี 2023 คงได้เห็นการคัมแบ็กที่ยอดเยี่ยมของน้องๆทีมชาติไทย ที่กลับมาตีเสมออินโดนีเซีย 2-2 ได้แบบสะใจแฟนบอลในนาทีสุดท้ายของเกม ก่อนที่จะต้องไปสู้กันในช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาพิเศษนี่แหละค่ะ ในช่วงที่เราโดนอินโดนีเซียขึ้นนำ3-2 นั้น มีจังหวะกระทบกระทั่งกันระหว่างสตาฟโค้ชทีมชาติไทยกับทีมงานของทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งมันก็เป็นการปะทะกันที่ชัดเจนจนเห็นการสาวหมัดโชว์แม่ไม้มวยไทยในสนามฟุตบอลของสตาฟโค้ชทีมชาติไทยบางคนนะคะ และแน่นอนว่าเหตุการณ์มันชุลมุนและบานปลายไปจนถึงขั้นมีนักฟุตบอลของทั้งสองชาติปะทะกันด้วย ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะคะ มีนักเตะไทยเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในเหตุการณ์ตะลุมบอล บอกได้เลยว่าคือโจนาธานเข็มดี เขาเป็นคนห้ามทั้งฝั่งคู่แข่ง ห้ามทั้งฝั่งตัวเอง ในขณะที่สตาฟเราสติหลุดไปแล้ว แต่โจนาธานเด็กวัย 21 ปี ที่เดือดในสนามและโดนเหลืองแดงไล่ออกด้วย แต่พอเจอเหตุการณ์สำคัญแบบนี้กลับเป็นคนที่มีสติที่สุดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยผิดหวังกับฝั่งไทยหลายคนนะคะ เข้าใจว่าเกมมันเดือด แต่มันไม่ควรถึงขั้นลงไม้ลงมือใช้กำลังกันค่ะ เรื่องนี้น่าผิดหวังกว่าการแพ้อีกนะคะ คือฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยก็ควรประสาท แต่คำถามคือทำไมเราต้องไปทำตัวแบบเขา แต่ก็พยายามเข้าใจว่านักเตะส่วนใหญ่คือดาวรุ่ง ไม่เคยเจอความกดดันเลเวลนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ คุณเป็นผู้เล่นระดับไทยลีกทุกคน ต้องรู้สิว่าลิมิตมันอยู่ตรงไหน เช่นเดียวกันกับสตาฟ อันนี้หนักเลย คุณเป็นผู้ใหญ่กว่า ระเบิดแบบนี้แล้วเด็กจะคิดยังไง ตอนนี้สถานการณ์เบาแล้ว พออินโดนีเซียยิงลูกสี่ได้ก็เฮฮาอย่างเดียวแล้ว ปลอดภัยจากดงทีนแล้ว ถึงแม้สุดท้ายผู้ตัดสินจะมีการแจกใบแดงไล่ทุกคนที่พอจะเห็นว่ามีการปะทะออกจากสนามไปตามระเบียบ แต่เรื่องนี้มันคงไม่จบแค่นี้แน่ๆ เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น ทั้งทีมชาติและสมาคมฟุตบอลต้องกลับมาดูตัวเองทันทีว่าใครทำผิดบ้าง พร้อม take action ในเรื่องนี้แบบด่วนๆ เพราะมีทั้งหลักฐานภาพถ่ายและคลิปแบบชัดเจนจัดเต็ม และเชื่อว่าหลักฐานทั้งหมดถูกเผยแพร่ไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วทุกมุมโลกแล้วแน่ๆ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้น คนผิดต้องรีบออกมาจัดการตัวเองก่อนเลยด่วนๆ ดังนั้นสิ่งที่คนที่ทำและสมาคมบอลต้องทำคือขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และจัดการลงโทษจะหนักหนาแค่ไหนก็แล้วแต่ดุลยพินิจของผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็ได้แต่หวังว่าผู้ใหญ่ในสมาคมจะไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องวุ่นวายในซีเกมครั้งนี้นะคะ บอกเลยงานนี้ว่าฟุตบอลซีเกมปี 2023 ต่อให้ทีมไทยเล่นดีแค่ไหนก็คงไม่ถูกใจเท่ากับการสาวหมัดของสตาฟโค้ชบางคนของเรา หลังเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมปี 2023 ซึ่งทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-5 ทำให้ได้แค่เหรียญเงินเท่านั้น ด้านอิสระศรีทโร กุนซือทีมชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า อย่างแรกเลยต้องขอโทษแฟนบอลครับ และผู้สนับสนุนทุกท่านที่เราก้าวไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ น้องๆก็สู้ได้ดีครับ ทำได้ดีที่เราสามารถกลับมาได้ แต่เราก็ทำได้ไม่สุดครับ และก็มีหลายๆปัจจัยที่เข้ามา ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนั้นเราก็ทำได้ไม่ดีด้วย ยิ่งเวลาเดิน เรายิ่งเสียเปรียบขึ้นเรื่อยๆ เราต้องไปแก้ไข ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผมเองด้วยและน้องๆเองด้วย จริงๆแล้วจุดเปลี่ยนของเราคือลูกที่3 เราลงไปแล้วเราเสียเลย แต่เราก็คิดว่าเราจะกลับมาได้ แต่เรามาโดนใบแดงอีก ทำให้ตัวผู้เล่นมันน้อยกว่า ก่อนหน้านี้เราโดนไป 2-0 แล้วเราเร่งไปและใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ และเราก็กลับมาได้ แล้วพอมาช่วงต่อเวลาเราเสียง่ายไปนิดนึง ต้องยอมรับเลยว่าเราเสียง่ายและมาโดนใบแดงด้วย ตรงที่นี่มันก็สำคัญ คือมันเป็นอารมณ์ร่วมของเกมทั้งสองฝั่ง ต่างฝ่ายต่างก็ดีใจครับ แต่เราต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ และเราก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามได้ทุกคนครับ แต่สุดท้ายเราก็จบกันด้วยดีครับ หลังจบเกมเราไม่มีปัญหากันครับ อาจมีปะทะกันแต่พอจบเกมก็จบครับ ก็ห้ามทีมของตัวเองครับ เพราะมีผลกับแฟนบอลทุกคนครับ และอันตรายต่อนักบอลของเรา ตอนนี้ยังคงทำอะไรไม่ได้ ก็หวังให้ทุกคนฟื้นฟูตัวเองและกลับไปที่สโมสร แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกับหลายๆคนให้เป็นบทเรียน และก็ให้น้องๆได้คิดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นในรูปแบบไหน ถ้าควบคุมไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คืออนาคตตัวผมเองก็ขึ้นอยู่กับที่ผู้ใหญ่เลยครับ เพราะว่าเราทำงานเต็มที่ และมีปัจจัยค่อนข้างเยอะ เกมมันแทบไม่ใช่เกมฟุตบอล เพราะว่ามันเหลือนักเตะค่อยๆน้อยลง โดนเหลืองสองเหลือง โดนแดง จนเหมือนเป็นเกม small size ในสนามที่เราเหลือ 7 คน แม้แต่ลูกที่เราเสีย ลูกที่ 2 มันเป็นสปิริตของฟุตบอล โอเค มันอาจจะได้ประตูใช่ครับ มันไม่ผิดกติกา จริงๆผมติดใจลูกนั้นมากเลยครับ คือตัวเขาเจ็บ แล้วเราได้ครองบอล กรรมการให้บอลฝั่งคู่ต่อสู้ เตะมาแล้ว เขาเจตนาเล่นชัดเจน ถ้าเขาเตะมาแล้ว ลูกเข้าประตูเราก็เสียประตูอยู่ดี ผมมองเรื่องสปิริต ผมเสียใจนะสำหรับคนที่ทำทีมเป็นโค้ช ผมจะโดนยิง 7-8 ลูก ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก ผมเสียใจลูกนี้แหละ เรื่องอื่นๆ เป็นเรื่องระหว่างเกมและการเปลี่ยนแปลงระหว่างเกมมากกว่า เรื่องโซเชียลมีเดีย จริงๆ แล้วความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ มันก็ไม่ได้มีผลต่อคนอื่นนักหรอกผมมองว่าทุกคนทำเพื่อทีม แต่เขายังไม่โตและยังคงไม่รอบคอบในการใช้คำ กุนซือทีมชาติไทยกล่าวปิดท้าย สมาคมไทยออกแถลงการณ์เหตุการณ์ปะทะเดือดนัดชิงซีเกม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาแสดงความเสียใจ ผ่านแถลงการณ์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างเกมการแข่งขันฟุตบอลซีเกม นัดชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา สำหรับผลการแข่งขันนั้น ทางสมาคมเชื่อว่าทีมชาติไทยชุดนี้สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ด้วยรูปแบบการเล่นที่ยังจะสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก แม้การคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันครั้งนี้ อาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จตามที่นักกีฬาและสตาฟโค้ชตั้งความหวังเอาไว้ แต่ฟุตบอลก็คือการแข่งขันกีฬาที่จะต้องมีผู้ชนะที่สมหวัง และผู้แพ้ที่ต้องกลับมาแก้ไขเพื่อเตรียมพร้อมกลับไปแข่งขันใหม่ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากผลงานของทีมชาติแล้ว สมาคมขอแสดงความผิดหวัง และขอโทษต่อเหตุการณ์ความวุ่นวาย ทะเลาะวิวาท นอกสนามที่เกิดขึ้นในช่วงการแข่งขัน ซึ่งมีภาพปรากฏออกสู่สายตาผู้ชม ทั้งในสนามและแฟนบอลทั่วโลก นั้นได้สร้างความเสียหายต่อฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะทีมงานสตาฟโค้ชที่ถือว่าเป็นบุคลากรที่จักต้องรักษาภาพลักษณ์ในฐานะตัวแทนของคนไทย ทุกนาทีในการทำหน้าที่ จะต้องตระหนักถึงการมีวุฒิภาวะ ความอดทนต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ มีการคุมอารมณ์ที่ดีเยี่ยม ภายใต้การแข่งขันที่มีความกดดันสูงเช่นนี้ สมาคมขอแจ้งให้ทราบว่า จะมีการดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วน และจะมีบทลงโทษเด็ดขาด โดยไม่มีการปกป้องบุคลากรที่ได้กระทำความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะเริ่มทันทีหลังจากที่เดินทางกลับประเทศไทย สมาคมขอแสดงความเสียใจต่อแฟนบอลชาวไทย คนไทย ผู้ที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้อย่างสูง และจะทำการส่งหนังสือขอโทษอย่างเป็นทางการกับองค์กรอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และยินดีที่จะน้อมรับทุกคำเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงการทำหน้าที่และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีก ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอล เนื้อหาต่อไปจะเป็นเช่นไร ติดตามและกดกระดิ่งช่อง 13ET Football Variety คุยแต่บอล จะได้ไม่พลาดข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ